ครับ สวัสดีครับ ขออนุญาตรายการช่องอิสานบ้าน ผู้ใหญ่น้อยครับผม กับผมรองนายกไพฑูรย์ครับ เอามาใส่ไว้ก็เหยียบเลยครับ หมานหมานแต่เช้าเลยครับ เจ้าเพชรใหม่ครับ ต้นบักสมหม้อครับ เพนียดค้อนกลับ เถนตีกลับครับผม ด้วยความเคารพครับ อาจารย์ เดี๋ยวเอาลงมาเบิ่งนำกันนะครับ มาครับอาจารย์ มาฮอดรถแล้วครับ อันนี้ครับเซียนล่องครับ
เอาครับ
ด้วยความเคารพครับเนี่ยอาจารย์ใหญ่ครับผม อาจารย์สมพรครับผม เจ้าเพชรใหม่ครับ อยู่ประมาณ
ก่อนหมู่เลยเว้ย
4-5 นาทีเนี่ยแหละครับ จัดแล้วครับเดี๋ยวเอาลงมาเบิ่งนำกันครับ นี่ครับ อาจารย์ใหญ่กำลังเบิ่งให้อยู่ครับ
ได้ดีอยู่
ได้ดีอยู่
ได้ดี เขาไวอยู่ครับ เขาไวอยู่ประมาณแต่ 5 นาทีกับเขาเลยครับ ได้เถียงกันเลยครับ เอาเบิ่งอีกเทื่อนึงครับ มันเข้าสองตัว ครับ เป็นไงครับลุง ตะเกียบ ตัวผู้อยู่บ่
ตัวผู้ ตัวผู้
ตัวผู้ครับ พี่น้อง เกียบที่จัด เอาครับ แต้มหนึ่งแล้วครับ
แต้ม
เซียนล่องยกโป้แน่ ช่วยๆ กันเฮาแต่เช้าครับผม นี่ครับ เอาครับ อาจารย์ครับ ไม้ที่สองครับ นัดพ่อแอ้มาครับ กำลังพากันมาฮอดพอดีครับ แป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับพ่อแอ้
ทางเดียวลงมานี่
นี่ครับ ครับพี่น้องครับ นี่ครับพ่อแอ้ครับผม พ่อแอ้ครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ นะ
ครับผม
วันนี้ขามลงมาฮอดทุ่งนาทุ่ง
ครับผม มาพร้อม ครับ นี่ไม้ที่สองครับ กำลังมารับเพนียดนะครับ เซียนล่องโซ่เพนียดหรือมารับเพนียดครับ เพนียดงามๆ ครับ เพนียดมันหมานครับ เพนียดพ่อแอ้ ทีมงานช่องอิสานบ้าน ผู้ใหญ่น้อยนะครับ มารับเพนียดให้อาจารย์อาร์ตครับ นี่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวจังได้ค่อยว่ากันอีกนิดนึงครับผม เอาครับ รอบค่ำนะครับ เซียนล่องไปเบิ้งนกกับอาจารย์สมพรครับผม ครับผม เอาลงแล้วครับ เดี๋ยวมาสรุปแต้มครับผม แต้มสุดท้ายครับ ของเซียนล่อง เอ้า โอ้ ค่ำแล้วครับ จัดรอบค่ำครับผมมื้อนี้ เอาเปิด เอ้า คือฮ้องดีอยู่เซียนล่อง แต่ว่าลายคอคืองามแท้
ลายคอเป็นเอาอยู่ดิ
บ่ได้กู้เลยหมอดู
ครับ จังกินนี่
แล้วเช็คเบิ่งครับว่า เป็นนกผู้นกแม่ ค่ำแล้วครับ 6 โมงแล้วครับ จะได้เอาลงแล้วพี่น้อง เอาเช็คเบิ่งดู จะได้
ที่ตะวันวัน
ได้นกผู้
ที่ตะวันวันดิ
ครับ นกผู้ จานใหญ่เบิ่งนะ
แม่น
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ กับผม ทีมงานอิสานบ้านผู้ใหญ่น้อยนะครับ คำแรกขออนุญาต จากไปโดยเฉลย เฉลยของไผ
เด้
บางพ้น
อันนี้มีซื้ออยู่นกไหม
อ๋อเฉลยเจ้าเพชรบางพ้นครับผม
นี่บิ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแห้ง ทุกท่านทุกคนทุกชมรมด้วยครับนี่ครับ อาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เช่นลองครับสวัสดี
ครับครับ
สวัสดีครับ